สวัสดีครับพวกผม Pmc Fighter ครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับปืนใหญ่พายุทราย UG นะครับผมก็ unit สุดตึงของ Dragon Empire ผมที่เก่ง แบบใด <laughs> ก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับผมก็ list นี้บอกก่อนเลยว่าเป็นของช่องดูโรการ์ดเกมผมที่เขาจัดไว้ให้ผมเมื่อนาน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 มาแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพี่พลนะผมที่จัด list ของ UG ให้ผมเพราะว่าผมคนเดียวไม่สามารถจัดได้เอง เอาเป็นว่าแทบเปิดการ์ดเขาเรียกนะแตก deck list ออกมาเพื่อมาจัด UG นะผมแค่อยากจะเก็บเข้ากล่องการ์ดนะมาเล่นมาสนุกเหมือน Overlord นะผมแล้วก็ไม่ได้เล่นสนุกเหมือนกับเจ้าเวรีนาด้วยนั่นเอง ก็ว่าเป็นหนึ่งสายที่ผมไม่ค่อยชอบแล้วกัน ก็เป็นว่าเดี๋ยวคลิปเนี้ยทั้ง deck profile กับเจ้าส่วนของ combo test เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่พี่พลสอนผมมาแล้วครับผมก็จะมานำออกอากาศให้ทุกคนดูแล้วกัน ก่อนถ้าใครชอบ channel ของ Pmc Fighter ก็ขอประกาศนะตรงนี้ว่า Vanguard D ตอนนี้หมด passion นะครับผม ก็อาจจะลงคอนเทนต์น้อยลงสำหรับ Vanguard D นะที่จะแบบเติม CP ระยะสั้น แล้วก็อาจจะลงแค่ในส่วนของเจ้า เวลา BT 03มาแบบ ของครบทุกชุดมานะครับผมก็อาจจะลงเป็นแบบทีเดียวเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องทำอะไรซ้ำซากนั่นเอง ก็บ่นกันมาเยอะแล้วก็ไปดูความตึงของ UG list นี้ของพี่พลได้เลยครับผมอ่ะไปกันเลยครับ มาเริ่มที่ ride line ก่อนนะครับผม ride line ก็จะเป็นสุดหล่อผมกับปืนใหญ่พายุทราย UG นะครับผมก็สามารถ Active Vanguard Once per turn ค่า cost คือ rest rear guard ของเราเนี่ย2ใบ เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น และ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 10,000จนจบ turn ก็เป็น skill ยิงบอร์ดฟรีๆเนาะ1ใบ แล้วก็ Active Vanguard Once per turn ถ้าใน turn นี้เคยมี rear guard คู่แข่งถูก retire ค่า cost คือ soul blast 5ดูการ์ด ใบบนสุดจากกองการ์ดเนี่ยตามจำนวนช่อง rear guard ของคู่แข่งที่ไม่มี unit อยู่ เลือก unit จากนั้นเนี่ยกี่ใบก็ได้ call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard และนำที่เหลือเข้าสู่ soul เป็นการ์ดที่ช่วยเติมบอร์ดได้นั่นเองนะครับผมเติมบอร์ดจากกองการ์ดด้วย และลายเกรด2ก็จะเป็น กระสุนต้องสาปแห่งพายุทรายรันดอนนะครับผมรันดอนมีความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดยปืนใหญ่พายุทรายยูจีนจั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก rear guard คู่แข่งนะ เลือกการ์ดจาก drop zone หนึ่งใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ soul ก็โอเคก็เกือบพูดผิดเนาะ ก็เมื่อถูกยูจีน ride ทับก็การ์ดหนึ่งใบจาก drop เข้า soul ได้เอาไว้ใช้จ่ายค่า cost ของยูจีนนั่นเอง แล้วก็ auto van rear เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือต่ำกว่า counter blast 1 soul charge 1และ unit นี้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 จนจบการต่อสู้ เป็นตัวช่วย soul charge ได้นั่นเองนะครับผมอีก1ใบ เกรดหนึ่งก็จะเป็น ปืนจู่โจมแห่งพายุทรายนีเจลความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับโดยกระสุนต้องสาปแห่งพายุทรายรันดอร์ soul charge หนึ่ง แล้วก็ auto rear guard เมื่อ rear guard ของคู่แข่งเนี่ย ถูก retire ใน main phase ของคุณ ค่า cost คือ counter blast 1 retire unit นี้เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น ก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถมา retire rear guard คู่แข่งได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็น ตัวเริ่มผมกับปืนคู่แห่งพายุทรายบาร์นะครับผมความสามารถ auto เมื่อถูก ride ทับถ้าเริ่มทีหลังได้จั่วการ์ดหนึ่งใบตาม standard ตัวเริ่มของภาคโอเวอร์เรสนั่นเองนะครับผม รายละก็จะเป็นชุดเดิมเลยโอเคต่อไปที่เกรด3กันเลยครับผม เกรด3ใบแรกก็จะเป็น UG นะผม3ใบเพราะว่ามันอยู่ในรายเล็กและใบหนึ่งรวมกันได้4นะก็ใส่ได้แค่นี้แหละ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับผม มังกรบุกทะลวงไทรเบนะครับผมความสามารถ auto rear guard เมื่อ vanguard คุณโจมตีถ้าแข่งมี rear guard 2ใบหรือต่ำกว่าค่า cost คือนำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือก vanguard 1ตัวได้รับ1 critical จนจบการต่อสู้นั้นนะครับผมก็ไหนๆ UG เนี่ยมี skill บวกพลังให้กับตัวเองเนาะก็เอา skill ของเจ้าไทเบตเนี่ยไว้บวก cri ให้ UG มาตีแรงๆแล้วก็กดดันด้วย critical นั่นเองนะครับผมเกรด3ใบถัดไปผมก็จะเป็น My Turn Z นะผมก็จะเป็นใบนี้ ชื่ออะไรเนี่ยกระสุนเดือดแห่งพายุทราย Now Foul ความสามารถ Active Rear Guard ถ้า vanguard คนมีคำว่า UG ในชื่อการ์ดค่า cost คือ bind unit นี้เลือก normal unit จาก drop zone ของคุณเนี่ยไม่เกิน2ใบที่ไม่ใช่การ์ดพิทักษ์นำการ์ดเหล่านั้นเข้าสู่ soul ของคุณ ถ้า rear guard คู่แข่งเคยถูก retire ใน turn นี้ คุณสามารถนำการ์ดที่ถูกเลือกทั้งหมดนั้นไปเรียงไว้บนสุดจากกองการ์ดตามลำดับใจชอบได้แทนนะครับผม ก็ นั่นแหละครับผมสามารถ reuse ของจาก drop zone มาเล่นต่อได้นั่นเอง นี่คือข้อดีของ UG ที่ได้ My Turn ไปนะ แล้วก็เกรด3ชุดสุดท้ายก็จะเป็น Order ครับผมเป็น normal order เกรด3ชื่อว่าBest Harvest นะครับผมความสามารถ คือเลือก vanguard คุณ1ใบจนจบ turn unit นั้นได้รับความสามารถ auto vanguard เมื่อ rear guard คู่แข่งถูก retire ใน main phase ของคุณได้จั่วการ์ด1ใบ ก็เป็น1ใบที่ช่วยจั่วได้นะครับผมแบบ เราไม่เสียตัวเล่นเพิ่มแต่เราได้ทำลายสนามของคู่แข่งนะครับผมมันก็จะประมาณว่ามือเราเนี่ยอาจจะเท่าเดิมหรือบวกก็ได้ผมแน่ๆแหละอาจจะบวกมาจาก UG นะผมเพราะว่ามันบิด rear guard 2ใบเพื่อ retire 1ตัวแล้วก็ที่เหลือก็เหมือนลงมาใช้ skill แล้วก็ได้มือคืนนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันต่อไปที่เกรด2กันเลย เกรด2ก็ผมก็ใบนี้ เป็นของชุดDCP 03กับ มังกรประการแกร่ง ไอจิบราบราคาริโอ ตัวละครภาคดีทำไมมันอ่านชื่อยากจังวะ <laughs> จีบรา จิบราฟราคิโอโอเค เอาว่าไอ้คอยาวนะครับผมไอ้คอยาวสีน้ำเงิน ความสามารถก็คือ Active Rear Guard ถ้า vanguard คุณเป็นปืนใหญ่พายุทรายยูจีนค่า cost soul blast 1 rest unit นี้ เลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้น อันนี้ไปเล่นกับออเดอร์นะผมแบบ soul blast 1 rest ตัวเองแล้วก็ยิงสนามในมือคืนนะครับผม แล้วก็ skill auto rear guard เมื่อเริ่ม Battle Phase ของคุณ ถ้าคู่แข่งมี rear guard หนึ่งใบหรือต่ำกว่า stand unit นี้และพลังเพิ่มขึ้นอีก 5,000 เป็นตัวตี15,000ครับผม ก็เอาไว้เล่นคู่กับยูจีนอ่ะ แต่ว่าใช้ skill ในการไอ้นี่ไม่ได้นะ สมมติว่ายูจีนอ่ะ rest rear guard สองตัว ใช้ skill ตัวนี้ไม่ได้นะครับผม อุ้ยล่วงโต๊ะทำงานค่อนข้างจะรกนิดนึง ก็จริง ๆ มันต้องเอาแยกกันเนาะแบบต้อง rest rear guard ใบอื่น แทนนะครับผมถ้าใช้ skill ยูจีนแล้วก็ใช้ skill พวกเนี้ย ต่อ rest ทีละตัวทีละตัวเพื่อยิงสนามอีกสองตัวนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะเกรด2มาถัดไปก็จะเป็นใบนี้ครับผม จาก CP03 อีกแล้วก็จะเป็นปืนครกแห่งพายุทรายดัสทินความสามารถ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard ถ้า vanguard เป็นปืนใหญ่พายุทรายยูจีนค่า cost คือนำการ์ดจากมือหนึ่งใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบเลือก rear guard เกรด2ของคู่แข่งหนึ่งใบ retire unit นั้นอ๋อแล้วก็เพิ่มเติมนะเป็นเกรด2หรือสูงกว่า สามารถยิงเอลกาหรือจะเป็นเจ้าเอ็กซ์เปกเตอร์ของคู่แข่งก็ได้ผม หรือจะเป็นวาเรียนเต้ก็เช่นกัน แล้วก็ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีค่า cost คือ soul blast 1จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับพลังเพิ่ม2,000 ตามจำนวนช่อง rear guard ของคู่แข่งที่ไม่มี unit อยู่ก็เต็มที่ก็บวกหมื่นนะ ถ้าเป็น format ของ V เอ้ format ของ D ถ้าเป็น format ของ V เนี่ยอาจจะได้เพิ่มมากกว่านี้ V หรือ Premium ก็สามารถเอาการ์ดพวกของพวกภาค D เนี่ยไปยำรวมกันได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ขอรวบรัดเกรดหนึ่งครับผมเกรดหนึ่งก็เหมือนเดิมฮะ Twin Buckler Dragon Perfect Guard ไม่ทิ้งมือก็ auto เมื่อเข้าช่อง guardian เลือก unit หนึ่งตัวจะไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้ ถ้ามือมีสองใบหรือต่ำกว่า จะไม่ต้องทิ้งการ์ดหนึ่งเอ้ยแป๊บนึงนะ ถ้ามือมีสองใบหรือมากกว่า เลือกการ์ดในมือหนึ่งใบทิ้งการ์ดไปนั้น โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอโทษที่อ่านผิดอ่านถูกนะ ตื่นเช้ามาก็อ่านเลย เกรดหนึ่งไปถัดไปก็จะเป็นใบนี้ผม ก็จะเป็น Drag Glitter She Half ความสามารถก็คือ auto เมื่อ unit นี้ลงสนามช่อง rear guard จะได้รับพลังเพิ่ม5,000 จนจบ turn แล้วก็ continue ในขณะที่คุณจะทำการ ride จาก deck ครับผม คุณสามารถ ride การ์ดได้ด้วยการนำ unit นี้เข้าสู่ soul แทนการทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบนะครับผม ก็ถ้าหากว่าเราจะ ride จาก ride deck เนี่ย ถ้าเรามีคนนี้อยู่ในสนามก็เอาเสียบเข้า soul ไปเลย ก็เป็นหนึ่งตัวที่มาเพิ่ม soul ให้กับ UG ได้นั่นเอง แล้วก็เกรด1ใบสุดท้ายก็จะเป็นใบนี้ผมกับ สีม่วงจาก CP02 ก็จะเป็น แร็กกริตเตอร์อีโดริสความสามารถ Active rear guard ถ้า rear guard ของคู่แข่งเคยถูก retire ใน turn นี้ counter blast 1เลือกทำความสามารถด้านล่าง1อย่าง อย่างแรก unit นี้พลังขึ้น 5,000 จนจบ turn อย่างที่ 2นำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือก rear guard เกรด2หรือสูงกว่าคู่แข่ง1ใบ retire unit นั้น ก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถเล่นได้เรื่อยๆผมเพราะว่าเป็น skill active นั่นเอง จะเลือกกดใช้ตอนไหนก็ได้ จะ2 counter blast บวกหมื่นบวก20,000ให้ตัวเองก็ได้นั่นเองนะครับผม ก็ต่อไปที่ Trigger Set กันเลย Trigger Set นะครับผมก็เช่นเคยอยู่กับที่ Over Trigger ก่อนละกันนะ ก็เดี๋ยวหา Over Trigger ก่อนอ่ะก็จะเป็นจักรพรรดิมังกรแห่งการฟื้นคืนรักเวดาครับผม เมื่อถูก เช็คเจอจากการ drive check หรือ damage check เลือก unit หนึ่งตัวพลังขึ้น 100 ล้าน แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ remove over trigger จากเกม ถ้าหากว่า drive check เจอในการต่อสู้ที่ unit ของคุณเนี่ย drive check ก็ได้รับความสามารถเพิ่มเติมคือ stand Vanguard ของเรานั่นเองนะครับผม นั่นคือจักรพรรดิมังกรแห่งการฟื้นคืนรักเวดา ต่อไป trigger ก็อาจจะเหมือนกับ Overlord เนาะก็จะเป็น Conduct Spark 4ใบ เป็น trigger มี skill กับBurning Flame Dragon นะครับผม ก็ความสามารถ auto rear guard เมื่อทำการสู้ที่ unit นี้ boost นำ unit นี้เข้าสู่ soul ไปค่า cost เลือก unit ของคุณ1ใบพลังขึ้น 2,000อันนี้เพิ่งสังเกตว่าไม่ได้ใส่ sleeve ไว้ จับใส่เลย ก็จริงๆก็มาช่วยยูจีนในการเล่นเพื่อการเติม soul นะผมไม่ได้หวังอะไรกับพลัง 2,000 เท่าไหร่ Front trigger ก็จะเป็นมิโกะแห่งเรือเพลิงพลามาครับผม ก็ความสามารถ continue guardian circle หรือถ้าเป็นการคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า unit นี้ shield เพิ่มขึ้นอีก 5,000 เป็น shield 20,000 แล้วก็ trigger ผมก็จะเป็นน้องไดโนเสาร์สุดน่ารักกับมังกรประกายดาวพาราโซรัสนะครับผม ก็มีแค่นี้ผมสำหรับ trigger set ต่อไปดูที่ combo test กันเลย ไงทุกคนผม Pmc Fighter ครับผม ก็อย่างที่ขึ้นไว้ให้ดูตอนช่วงท้ายคลิปเนาะพอดีว่ามันเกิดปัญหานิดหน่อยเกี่ยวกับไฟล์ที่ว่าตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว คืองี้ปกติแอปที่ผมใช้เนี่ยมันจะ backup ข้อมูลไปให้เนาะแต่พอดีนี้ไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไร ลบไฟล์ต้นฉบับไปแล้ว เพื่อเคลียร์พื้นที่ในเครื่องเพื่อจะ render คลิปออกมาเป็นคลิปแบบดีๆ ให้ทุกคนได้ดู มันเกิดอาการที่ว่าไฟล์ต้นฉบับหายผม ตัวแอปไม่ได้ backup มาให้ก็ขออภัยเนาะสำหรับใครที่จะดูในส่วนของ Combo Test แล้วก็ถามว่าทำไมถึงไม่ทำเป็น Combo Test ให้ดูใหม่อีกรอบนึง ก็ขอ จะว่าไงดี ก็จะขอประกาศแนวทางการเติบโตของ Pmc Fighter ไว้ณตอนนี้นะครับผม คือตั้งแต่คลิปของ Overlord หรือไม่ก็เนวาน่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมบอกเสมอว่าผมเบื่อ Vanguard ภาค D หรือจะเป็นการโพสต์ที่ถามในส่วนของเพจชุมชนเนาะว่าถ้าหากว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำคอนเทนต์ Vanguard ภาค D ต่อไป ทุกคนยังจะดูอยู่ไหม ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็บอกไปว่ายังคงรับชมคอนเทนต์อื่นๆอยู่ ก็แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าจะ ขอพอไว้ก่อนจะ อยากดูข้อมูลที่มันทันปัจจุบัน ก็ จะประกาศสำคัญนะตรงนี้ว่าคอนเทนต์ Vanguard ภาค Overlay นะครับผมจะขอยุติแต่เพียงเท่านี้อาจจะเหลือแค่ในส่วนของ Cater Sanctuary ที่จะเก็บไปนะครับผม ก็ ที่ต้องมาประกาศอย่างนี้เพราะว่าผมทนทำคอนเทนต์ Vanguard ที่มันไม่ใช่ตัวผมไม่ไหวนะครับผม คือ ผมไม่อินอะไรกับที่เป็นภาค D สักอย่างเลยครับผม คือจะว่ายังไงดี ต่อให้สีไหนเก่งยังไง หรือว่าจะเอา unit ภาคเก่ากลับมาได้ยังไง คือมันไม่ได้สนุกเท่ากับ Vanguard ภาค V ที่แบบเอาตัวละครเก่าๆ หรือตัวละครที่ ผมชอบครั้งแรกอย่างเจ้าชิเนมอนกับวันเคเนี่ยอันนี้คือผมชอบดูครั้งแรกแล้วชอบเลย มันถูกโฉลก แต่กับ Vanguard ภาค D ผมมองว่า ลูกเล่นหลาย ๆ อย่างมันหายไปนะครับผม อย่างเช่นการ ride หลุดตัว ride ของเราที่เราจะเล่นเนี่ยคือ <laughs> จะว่าไงดี Vanguard น่ะตั้งแต่สมัยตั้งแต่กี่ยุคกี่สมัยนะครับผมคือ เรื่องการหลุดเกรดหลุดตัว ride เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเป็น Vanguard เนาะซึ่งการมาของภาค D ข้อดีเนี่ยมันก็คือยังไงเราก็ได้เล่นตัวที่เราต้องการเล่นนะผม แต่ข้อเสียเนี่ยคือเสน่ห์ในส่วนของนี้มันหายไปนะครับผม คือ จะว่าไงดี มันเล่นกันง่ายเกินไปอะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็จะว่าไงดี ในของความดีความชอบของภาค D เนี่ยมันก็พอมีครับผม คือจะว่าไงดี ผมก็อธิบายค่อนข้างไม่ค่อยจะถูกเนาะ ก็เอาเป็นว่ามันก็เหมือนกับวัตถุดิบอาหารชนิดหนึ่งละกันที่ ของ Vanguard ภาค D เนี่ยมันอาจจะเป็นวัตถุดิบที่ค่อนข้างที่จะดีมีราคานะครับผม แต่กับตัวผมเนี่ยมองไม่เห็นค่าของวัตถุดิบชิ้นนั้น แล้วก็ไม่รู้จะปรุงรสออกมายังไง ให้เพื่อนๆได้รับชมแบบสนุกสนานเนาะ แต่ถ้ากลับกันเนี่ย ถ้าเป็นในส่วนของ Vanguard ภาค D ภาค V นะผมคุ้นเคยกับวัตถุดิบพื้นที่ครับผมจะเรียกอย่างนี้ก็ได้เนาะ ด้วยความว่าเติบโตมาด้วยกัน หรือว่าอยู่ในช่วงระหว่างไทม์ไลน์ชีวิตมากกว่านะครับผมพอจะรู้ว่าวัตถุดิบตัวนี้สามารถหยิบอะไรมาใส่มาปรุงแต่งคลิปให้มันสนุกได้ครับผม ก็ อธิบายประมาณนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจนะผมว่ามันเป็นอาการมันเป็นยังไงนะตอนนี้ ซึ่งผมลองถามเพื่อนหลายๆคนอ่ะ ก็ มีความรู้สึกแบบเดียวกันคือตอนเนี้ยมันยังน่าเบื่อมันยังไม่มีอะไรมาเพิ่มเติมเยอะแยะเนาะ ก็ในส่วนของ Vanguard ภาค Overdress เนี่ยมันจะไปสนุกอีกทีก็หลัง BT04 เนาะที่ว่ามีเกรด 4 เข้ามา แต่ซึ่งผมมองว่าด้วยตารางการออกของตอนเนี้ยอย่างที่ผมลองดูๆนะคือ2อาทิตย์กลางเดือนออก CP 2อาทิตย์ท้ายเดือนออก BT อย่างเงี้ยคือด้วยความว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะมันเห็นเงินมันคงไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นที่ว่าจะเอาไปซื้อของมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับผม ก็ เอาเป็นว่า แนวทางการเติบโตขอสรุปไปเพียงเท่านี้นะว่า Vanguard ภาค Overdress เพื่อนๆจะไม่ได้เห็นสีอื่นอีกแล้ว หรือว่า อาจจะเห็นแค่สีเหลืองมาปะปลายนะครับผมส่วนใหญ่ของผมนี่ผมจะเปลี่ยนไปเป็นในส่วนของ Vanguard ภาค V Series ก็จะอยู่กับมันจนกว่า format มันจะจบไปแหละจนกว่าของชุดสุดท้ายจะออกและหายไป แล้วก็ของพรีเมียม อาจจะมีบ้างมานะครับผม หรือไม่ก็ถ้าเป็น format ของ Vanguard ภาค G เนี่ยอาจจะหาวัตถุดิบมาปรุงแต่งคลิปให้ได้นะเพราะว่า ผมผูกพันอะไรกับที่มันเก่าๆเนาะอย่าง Vanguard ภาค 1 ถึง Vanguard ภาค G Z Vanguard V ถึง V Cinnamon แล้วก็พรีเมียมที่เอาของทุกอย่างมารวมๆกันได้เนี่ยก็อาจจะมีมั่งประปรายนะครับผมของพรีเมียมอาจจะใช้ของ Vanguard ภาค D เล็กน้อยครับผมอาจจะไม่ได้ใช้อะไรเยอะนั่นเอง ก็เป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังผมบ่น ประมาณ5นาทีนี้นะครับผม ก็ขอโทษนะครับผมสำหรับใครที่รอชมคอนเทนต์ Vanguard ภาค Overdress ผมไม่ไหวจริงๆฮะกับสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวของผมเอง เอาไว้เจอกันคลิปใหม่ผมกับ Vanguard ภาค V Series นั่นเองสำหรับวันนี้ ถ้ากดชอบ ถ้าชอบกดไลค์ครับผมถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าถูกใจก็กด Subscribe กับ Pmc Fighter นะ ก็ คลิปนี้ถ่ายคนละวันกับของเจ้า UG นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบายครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ไม่ vlog ที่ไปแข่งก็ Vanguard ภาค V Series นะครับผม สวัสดีจ้ะ